สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมิถุนประจำเดือนมีนาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมเป็นธาตุลมนะคะ เจ้าชะตาตัวตนเนี่ยได้อัศวินเหรียญ ตัวอัศวินเหรียญเนี่ยคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่รักเกียรติตัวเอง เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี และเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อ และไม่ก็มีเกราะดีมาจะนิ่งๆหน่อย แต่จริงๆแล้วเป็นคนขี้เล่น ชอบเสี่ยงในจิตใจเขาไหนลองเสี่ยงหน่อยที่ว่าอันนี้มันจะเป็นยังไง ฉันว่ามันต้องออกแบบนี้ ฉันว่าต้องเป็นอย่างนี้ไหนลองเสี่ยงสิ ถ้าเสี่ยงมาตรงกับที่ฉันคิดนะ มันใช่เลย อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นคนลักษณะนี้นะ ชอบเสี่ยงทาย ชอบเสี่ยงโชคก็ได้ ที่มันเสี่ยงเสี่ยงอ่ะชอบ อืม ต่อไปนะสิ่งที่คาดหวังได้ The Chariot นะคะ เป็น Chariot ก็จะเดินทางด้วยความอดทนและด้วยความเอ่อมุมานะพยายาม จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้คนที่รักเนี่ยสบายที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เลยบุรุษหนึ่งคนสามารถจะทำได้เพราะฉันเสี่ยงทายแล้วมันได้ชัวร์อย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะฉันต้องการให้ชีวิตของฉันเนี่ยมีความสุขกับคนที่ฉันรัก ฉันต้องการที่จะทำอะไรก็ได้ที่ให้คนรักฉันเนี่ยสบายที่สุด แล้วก็ไม่ต้องอะไรลำบากไปกับฉันเลยฉันลำบากเองคู่ฉันเนี่ยมันต้องอดทนอดทนรอนะคะแต่เขาว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยนะไม่คาดคิด justice มาการเท่าเทียมการถูกต้องทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันถูกต้องเข้าไว้ตรงเข้าไว้หลักให้มันแม่นๆเข้าไว้เข้าทางตรอกออกทางประตูไว้แล้วคุณจะเจอสิ่งที่มันถูกต้องเท่านั้นนะคะแล้วที่สำคัญตัว Strength เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ความเก่งความกล้าความสามารถของคุณแล้วก็ใช้ปัญญาทุกทิศทุกทางมันจะผ่านไปได้ด้วยปัญญานะคะตัว Strength เนี่ยเป็นหินด้วยแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยคุณเห็นไหมคะแต่เขาจะต้องเอาลงมาให้ได้อดีตเห็นไหมคะรูปภาพเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักอ่อนหวานเธอเป็นผู้หญิงที่อยู่ในกรอบแต่ว่าด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างนะมันถึงทำให้เธอแข็งแกร่งและผู้ชายคนนี้ก็จะพยายามเอาลงมาให้ได้ถึงแม้มันจะเป็นหินแต่ฉันจะพยายามให้เป็นเหมือนที่เคยเคยเป็นให้ได้ จริงๆการเป็นหินนะไม่ใช่ว่ามันจะต้องแข็งอย่างนี้ตลอดไปนะคุณอาจจะเห็นเขาเป็นหินแต่ว่าความเป็นจริงเขาอาจจะไม่ใช่หินอย่างที่คุณคิดก็ได้การที่เราจะไปให้หินนี่ละลายให้ได้น้ำหยดทุกวันหินมันยังกร่อนอย่างเงี้ยคุยคุณลองไปคุยกับเขาคุณลองไปพูดกับเขานะคะว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่าเพิ่งกลัวไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็ใช้ปัญญาซะเยอะแยะเลยพอเจอตัวจริงแล้วเป็นไงฮะอ๋อมันแค่นี้เองอะที่คิดไว้มันเป็นไงฮะศูนย์เปล่าใช่ไหมเห็นไหมตัวสุดท้ายเขาเป็นราชาดาบยังต้องทิ้งเกราะเลยอะบอกเลยว่าโอ้มันไม่ต้องมีเกราะป้องกันอะไรขนาดนี้เพียงแต่เราเนี่ยคิดมากใช้แค่เหตุผลและการเจรจาที่ตรงไปตรงมาเขารับเราได้เรารับเขาได้โอเคจบเห็นไหมฮะไม่ต้องใช้เกราะมาสู้กันเลยไม่ต้องป้องกันอะไรทั้งสิ้นปัญหาต่างๆเป็นไงฮะจบ สวยค่ะ มันผ่านได้หมดทุกขั้นทุกตอนเลยนะคะ คุณดูไพ่เอาก็แล้วกัน ราชาดาบเนี่ยนะคะ ยังต้องวางเกราะเลยอะไปสู้อะไรอะมันไม่มีอะไร ชิวๆสบายๆ ไม่ต้องเยอะ ไปแบบคนธรรมดาเขาคุยกันนะคะเขาคุยกันแบบไหนแล้วก็ไปแบบนั้นเลย แล้วก็เจรจาไปนะ ไม่ต้องเสี่ยงทายโยนว่าอุวันนี้ฉันไปแล้ว ฉันจะได้เจอเขาไหมทำไมคะ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันไปถึงไหนแล้ว โทรศัพท์ค่ะ แชทไลน์ไปแค่นั้นเองเดี๋ยวก็ถึง มันต้องเรียนรู้และรู้จักกันซะก่อนนะ เป็นมิตรภาพค่ะ ใครเขาก็เปิดบ้านรับ ไม่ใช่ไปเพื่อจะไปลองดีหรือว่าไปแบบว่าโอ้โหฉันนั่นแน่กว่าฉันเนี่ยเอาหินละลายอย่างเงี้ยโอ้โหใครเขาจะมาสนใจกับคุณแล้วเฮ้ยก็ฉันเป็นหินฉันก็มีการป้องกันตัวของตัวเอง แล้วคุณจะไปทำลายเกราะเขาเพื่ออะไรคะถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่เขาต้องการหรือว่าไม่ใช่คนดีอ่ะเพราะฉะนั้นเขามีเกราะไว้นะมันดีสำหรับการป้องกันตัวเขาเองแล้ว ไม่ใช่ว่าถอดมันซะหมดเลยอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ฉันรับได้เพราะฉันชอบคุณเพราะคุณหล่ออย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ไปทีละ step นะคะ คนเราเนี่ยไม่ใช่เจอหน้าคุณฉันชอบคุณอะแล้วอีกคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า แล้วคุณน่ะจะไปกับฉันได้ไหมคุยกันค่ะ เป็นเพื่อนกันไปช่วยเหลือกันไปนะคะ เริ่มจากการเรียนรู้ซึ่งกันและกันหลังจากนั้นเราจะต่อยอดกันเป็นแฟนหรือว่าจะเป็นอะไรก็จะดำเนินไปสู่ชีวิตคู่ในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ แต่คุณต้องเรียบเรียงมันให้ถูกถึงแม้ว่าจะได้ราชาดาบก็เถอะ แต่เป็นราชาดาบที่ไม่ต้องการต่อสู้กับใครแล้ววางเกราะเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความรักที่มั่นคงถึงแม้จะรอนานหน่อย แต่ก็จะได้ความรักที่มันใช่สำหรับเราถามออร่าว่าคุณจะสำเร็จไหมคุณสำเร็จเพราะคุณคิดเอาไว้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยากแค่ไหนคุณก็จะทำให้มันสำเร็จก็ถือว่าเป็นความมุ่งมั่นที่ประสบความสำเร็จที่จะพาคนที่คุณรักหรือคนที่คุณหวังเอาไว้เนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขในวันข้างหน้านะคะ คุณเป็นผู้ชายหรือว่าคุณเป็นผู้หญิงก็เอาไปแมทใช้เอาเองแล้วกันนะคะว่าณเวลาเนี่ยคุณเจอจุดไหนอยู่แล้วสิ่งที่มันถูกต้องเอามาใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ชาวราศีมิถุนออร่ายินดีด้วยนะคะคำใดในคลิปทำไมสุภาพราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับรัฐาโลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ